สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจชีวิตและแนวคิดของ นักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลกนั่นคือ เฮโรโดตุส ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม บิดาแห่งประวัติศาสตร์ ในคลิปนี้เราจะสำรวจแนวคิดของเฮโรโดตุสเกี่ยวกับการเรียนรู้จากอดีตความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมเพื่อดูว่าเราจะนำแนวคิดเหล่านี้มาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองและสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้อย่างไร อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดสาระดีๆจากพวกเรา เฮโรโดตุสคือใคร เฮโรโดตุสเกิดในปี สี่ร้อยแปดสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลที่เมืองเฮลิคานาซัสในเอเชียไมเนอร์ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ที่เขียนหนังสือชื่อ ประวัติศาสตร์ Histories ซึ่งถือเป็นงานเขียนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกโบราณ ในหนังสือของเขา เฮโรโดตุสบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญเช่นสงครามระหว่างกรีซและเปอร์เซียรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับชนเผ่าต่างๆความเชื่อและวัฒนธรรมของพวกเขา เขาใช้หลักฐานจากการสัมภาษณ์และการสืบค้นข้อมูลเพื่อให้เกิดความเข้าใจในเหตุการณ์และบริบททางสังคมในยุคนั้น แนวคิดการพัฒนาชีวิตตามแบบเฮโรโดตุส หนึ่ง การเรียนรู้จากอดีต เฮโรโดตุสเชื่อว่าการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญ เขามักจะบันทึกเหตุการณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาของสังคมและมนุษย์ เช่นเขาได้บันทึกเหตุการณ์สงครามที่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สอง ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ เฮโรโดตุสเน้นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ในสังคม เขาเชื่อว่าการทำความเข้าใจและการเชื่อมโยงกันเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนา นอกจากนี้เขายังเน้นความสำคัญของการร่วมมือและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกลุ่มคนในสังคม สาม ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เฮโรโดตุสมีความชื่นชมในความหลากหลายทางวัฒนธรรม เขาเชื่อว่าการเรียนรู้จากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันช่วยให้เราเข้าใจมนุษย์ได้ดีขึ้น ความหลากหลายทางวัฒนธรรมยังนำไปสู่การสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆในสังคม การประยุกต์ใช้แนวคิดในชีวิตประจำวัน หนึ่ง การตั้งคำถาม การเรียนรู้จากอดีตไม่เพียงแต่เป็นการศึกษาเรื่องราวในหนังสือ แต่เราสามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเช่น เราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดในอดีต สอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การเปิดใจรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นจะช่วยให้เราเข้าใจโลกในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น เราควรสร้างพื้นที่ในการสนทนาเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และมุมมองที่แตกต่างกัน สาม การเรียนรู้ต่อเนื่อง เฮโรโดตุสเชื่อในความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต การพัฒนาตนเองควรเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกับเฮโรโดตุสที่ไม่หยุดอยู่แค่การบันทึกเหตุการณ์ เราควรพัฒนาความรู้และทักษะอย่างต่อเนื่องเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสังคม ความสำคัญของการบันทึกประวัติศาสตร์ หนึ่ง การเก็บรักษาความทรงจำ การบันทึกประวัติศาสตร์ช่วยให้เราจำและเรียนรู้จากอดีต มันทำให้เราเข้าใจว่ามนุษย์มีพัฒนาการอย่างไรในด้านต่างๆ สอง การเตือนสติ ประวัติศาสตร์ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนสติให้เราไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก โดยเฉพาะในเรื่องของความขัดแย้งและสงครามเราสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเพื่อสร้างสันติภาพในอนาคต สาม การสร้างเอกลักษณ์ ประวัติศาสตร์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติ การเข้าใจประวัติศาสตร์ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของตนเอง บทสรุป บทเรียนที่เราเรียนรู้จากเฮโรโดตุสเราได้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากอดีตความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และการเปิดรับความหลากหลาย การนำแนวคิดเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างมีคุณภาพ อย่าลืมว่าการเรียนรู้และการพัฒนาเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหากชอบบทความนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตในอนาคต สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ